สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับกันจะพามารับชมนะครับเป็นรุ่น Cab4 S Auto นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง S Sporty เลย ใช้เงินออกรถเพียง 69,000 บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ไปดูภายในคลิปกันได้เลยครับ
รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมสเกิร์ตของ S Sporty นะครับรอบคันเลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นลาย Kevlar นะครับผม ไฟหน้าแบบไฮโลเจนครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไฟตัดหมอกเพิ่มนะครับ ซึ่งเดิมๆในรุ่นนี้นะครับ จะยังไม่มีไฟตัดหมอก ส่วนตัวแม็กนะครับผมตัวแม็กก็จะเป็นยาง Hero R111 นะครับ เป็นแม็กลายใบพัดนะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ เพิ่มความสปอร์ตและหรูหราให้กับรถ แล้วก็ที่ครอบกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นลาย Kevlar ครับผม ส่วนสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ ก็เป็นของ S Sporty เลยนะครับ ในชุดแต่ง S Sporty นะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับ ก็อันนี้ลูกค้าติดตั้งเบาะหนังเพิ่มนะครับผม พร้อมกับจอ Android 9 นิ้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ยังมีอัปเกรดรีโมทเพิ่มให้ลูกค้าด้วยครับ